อ่าครับสวัสดีครับเดี๋ยวพามาดูรถไฟฟ้านิดหนึ่งครับ ตอนนี้เรามาเยี่ยมชมศูนย์ อ่าคูโบต้าฟาร์มนะครับ ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ อนาคตอาจจะได้ใช้ ช่วงนี้อยู่ในการพัฒนานะครับ
หยิบน้ำหวานเสร็จหยิบน้ำเปล่าไปได้ด้วยนะคะ
วันนี้บริษัทสยามคูโบต้านะครับได้ นำพาสมาชิกลูกค้านะครับของคูโบต้า มาเยี่ยมชม ฟาร์มของคูโบต้านะครับคูโบต้าฟาร์ม หลักสูตรวันนี้นะครับ เป็นสินค้าใหม่ของสยามคูโบต้านะครับคือโดรน ตอนนี้ นะครับ บรรยากาศดี เป็นรุ่น แอล เอ็กซ์ อี สองหกหนึ่ง ตอนนี้อยู่ในช่วง กำลังพัฒนาขึ้นมานะครับ
น้ำเปล่าหยิบได้เพิ่มเลยค่ะ
คลิปนี้สั้นๆครับฝากให้เพื่อนๆดู